คลิปนี้นุ่นจะพามาอัปเดตบรรยากาศ ขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่จากกรุงเทพหลังคลายล็อคดาวน์ช่วงกันยายน สองห้าหกสี่ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ตามมาดูในคลิปนี้กันค่ะ พอมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เขาก็จะมีสแกนวัดอุณหภูมิร่างกายเนาะ ถ้าอุณหภูมิปกติก็รับสติกเกอร์ไปติดค่ะ
ค่ะ
พวกเราบินกันวันที่ สิบ กันยา สองห้าหกสี่ นะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศสนามบินค่อนข้างเงียบมากเลยค่ะ ยังไม่ค่อยมีคนเดินทางเท่าไหร่นะคะ
บรรยากาศสนามบินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ที่สุวรรณภูมิก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเชียงใหม่กับสายการบินเวียตเจ็ตนะคะ แล้วเราก็ได้ทำการเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยแล้ว เขาเปิดให้เช็คอินออนไลน์แล้วอันนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนการเดินทางก็เข้าไปเช็คอินออนไลน์ได้
แต่ว่าพนักงานบอกว่าเพื่อความสะดวกเนาะ ถึงจะเช็คอินออนไลน์มาแล้วก็ให้พนักงานตรวจเอกสารสำหรับการเดินทางช่วงนี้ที่เคาน์เตอร์ก่อนเขาจะได้print boarding pass ให้แล้วก็ตรวจเอกสารให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้นเราต้องไปรอตรวจที่หน้า gate ก่อนจะขึ้นเครื่องอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค
อ่า
งั้นก็คือต้องเข้าไปตรวจก่อนอยู่ดีก่อนที่จะเข้าเกตไป
ใช่ สำหรับไปเชียงใหม่อ่ะช่วงนี้นะก็ต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วหรือว่าถ้าเป็นแอสตราก็ครบหนึ่งเข็มสิบสี่วันนะคะไม่อย่างนั้นจะต้องไปตรวจโควิดก่อนเพื่อที่จะยื่นผลก่อนไปเชียงใหม่เนอะ
โอเค
ไปค่ะไปตามไปดูกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปตรวจเอกสารกัน
ตอนไปเช็คอินที่หน้าเคาน์เตอร์อย่าลืมเตรียมเอกสารการฉีดวัคซีนแล้วก็บัตรประชาชนไปให้พนักงานตรวจเอกสารด้วยนะคะ
เชียงใหม่ อ่า รับวัคซีนครบสองเข็ม
ตอนนี้กำลังรอตรวจเอกสารที่หน้าเคาน์เตอร์ Vietjet นะคะ Vietjet กลับมาบินแล้วทุกคนไปเชียงใหม่กับ Vietjet ได้เดี๋ยวตามไปดูว่ามันจะเป็นยังไง
ที่เห็น คิว อาร์ Code เยอะแยะมากมายตรงนั้นนะคะ อย่าลืมเลือกสแกนของ ซี เอ็ม ชนะนะ แล้วก็กรอกข้อมูลที่เขาต้องการนะคะ เช่น เราจะไปเชียงใหม่ทำไมไปถึงเมื่อไหร่พักที่ไหนนะคะ กรอกแล้วเราจะได้ เอส เอ็ม เอส มานะคะ เราต้องเก็บไว้โชว์ตอนถึงสนามบินเชียงใหม่ค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าควรกรอกไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ ไม่อย่างนั้นไปยืนออกรอกตรงที่สนามบินเชียงใหม่จะเสียเวลามากค่ะ พอตรวจเอกสารเสร็จแล้วได้ boarding pass มาแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาได้ตามปกติเลยค่ะ บอกเลยว่าข้างในเนี่ยค่ะ ก็ยังเงียบมากอยู่นะคะ คือคนน้อยมากๆ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีร้านค้าอะไรเปิดเท่าไหร่นะ จะมีก็แต่ลอว์สันนะคะ ก็สามารถหาของกินอะไรได้นิดๆหน่อยๆเนาะ นุ่นซื้อโอเด้งมากินร้อนๆก่อนเข้าเกต คือแบบชอบมากเลยค่ะ มาถึงหน้าเกตแล้วนะคะ ตรงนี้ก็รอคิวไม่นานนะคะ พนักงานรวดเร็วดีมาก เขาก็จะขอบัตรโดยสารแล้วขอบัตรประชาชนให้ตรวจอุณหภูมิก่อนเนาะ ปกติเลยค่ะ อ่ะ ตรวจเสร็จแล้วยังไม่จบค่ะ ต้องต่อรถเพื่อไปขึ้นเครื่องอีกจ้า ซึ่งนุ่นว่าเขาจัดการได้ค่อนข้างโอเคนะคะ คือคนไม่ได้แน่นเกินไปเหมือนแบ่งรอบรถ คือแบบว่าโอเคเลยค่ะ มี Social Distancing ว่าซ่าน แต่ว่าก็มาออกันตรงประตูทางขึ้นเครื่องเหมือนเดิมค่ะ
คุณจะ flying นะครับ ไฟลท์นี้ไปเชียงใหม่ครับ
ขึ้นมาบนเครื่องก็มีเจลล้างมือให้นะคะ แล้วก็ระหว่างที่อยู่บนเครื่องก็อย่าลืมใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะคะ ระหว่างเดินทางบนเครื่องช่วงนี้ก็ยังไม่มีน้ำยังไม่มีอาหารขายนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องนั่งเงียบๆดูวิวชมวิวไปจากแป๊บเดียวก็ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ มาถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็แอปหมอพร้อมที่มีประวัติการฉีดวัคซีนของเรานะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ที่ได้จากการลงทะเบียน ซี เอ็ม ชนะค่ะ ไว้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจนะคะ ถ้าตรวจผ่านก็จะได้สติกเกอร์สีเขียวมา แล้วก็เข้าเชียงใหม่ได้เลยไม่ต้องกักตัวจ้า
สารท่านใดที่ฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วได้เตรียมหลักฐานของท่าน
ขอดูบัตรประชาชนกับ
ประจำตัว
เอกสารฉีดวัคซีนค่ะ
แล้วเข้าแถวรอคัดกรองกับเจ้าหน้าที่ด้านนี้ก่อนนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
ตรงทางออกจะมีอยู่สองแถวนะคะ แถวสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วก็ออกได้เลยไม่ต้อง swab นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้มีผลตรวจโควิดมานะ ก็เขามีตรวจ swab ให้ฟรีนะคะ ถ้าตรวจแล้วก็ต้องรอผลโดยการกักตัวอยู่ที่บ้านพักหรือในโรงแรมก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดเชื้อก็สามารถเข้าเชียงใหม่ได้โดยไม่ต้องกักตัวค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้เป็นมาตรการที่นุ่นบินวันที่ สิบ กันยา สองห้าหกสี่ นะคะ ถ้าใครบินก็อย่าลืมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อะไรๆก็เปลี่ยนไปเร็วมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ